โกโบริโกโบริอยู่ที่ไหน โกโบริ
ฮิเดโกะผมอยู่นี่
โกโบริคุณต้องไม่เป็นอะไรนะคะ
อย่าเลยฮิเดโกะผมรู้ตัวดี ผมคงอยู่ได้อีกไม่นาน
ไม่นะ อย่าทิ้งฉันไปแบบนี้สิคะ คุณต้องไม่เป็นไรนะ
สภาพอย่างขนาดนี้ยังเรียกว่ามันเป็นอะไรไม่ได้หรอกฮิเดโกะ
โคโบริค่ะ
ผมรักคุณนะ
ฉันก็เหมือนกันค่ะ
ผมดีใจนะ ที่ได้ยินคำคำนี้จากคุณ
มันก็แค่ คิดว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันควรจะเลิกซึนสักที
มึงพูดแล้วตอนกูจะตายอีเห็บยิงคอง
อะไรนะคะ
จะร้องไห้เลยนะฮิเดโกะไม่ว่ายังไง ผมก็จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
โกโบริคะ ฉันรู้ว่าคุณรักฉันกับลูกมาก แต่ฉันก็กลัวผีนะคะ
ผมหมายความว่าผมจะเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆต่างหากล่ะฮิเดโกะ
อย่างนั้นเหรอคะ
ผมจะไปรอคุณที่ทางช้างเผือกนะฮิเดโกะ ที่นั่น เราสองคนจะได้อยู่เคียงคู่กัน โดยที่ไม่มีวันจะพรากจากกันไปไหนอีก
แต่โบราณท่านว่า คนเราเมื่อตายไปจะต้องไปชดใช้กรรมที่นรกก่อนไม่ใช่เหรอคะโกโบริ
ไม่ต้องห่วงหรอกฮิเดโกะ ผมเชื่อว่าพลังแห่งรักของเราสองคน จะต้องนำพาให้เราไปพบกันที่ทางช้างเผือกอย่างแน่นอน
แต่มนุษย์เราไปถึงได้ไกลสุดแค่ดวงจันทร์ไม่ใช่เหรอคะ
คุณรู้ได้ไงนะในสมัยนั้นนาซายังไม่เกิดไม่ใช่เหรอ
จริงด้วย แต่ทางช้างเผือกมันไกลนะคะ ฉันกลัวหลงทาง
ไม่ยากหรอกแค่คุณใช้หัวใจของคุณนำทาง ผมสัญญาว่าผมจะไปรับคุณที่ปากทางยมโลก แล้วเราจะไปเที่ยวดาวพลูโตด้วยกัน
คุณสัญญากับฉันแล้วนะคะ แล้วฉันจะรอวันนั้นค่ะ
ฮิเดโกะผมคงต้องไปแล้วล่ะ
โกโบริ
ลาก่อนนะ
คุณชอบส้มตำใช่ไหมคะ แล้วฉันจะทำบุญไปให้คุณนะคะ
ก็ดีครับ ใส่พริกแค่สองเม็ดพอนะ เอาแซ่บๆอ้ออย่าลืมปลาดุกย่างไก่ทอดกระเทียมข้าวเหนียวหนึ่งกระติบแล้วก็น้ำตกหมูนะครับ
โอ้โห สั่งซะเยอะ กินคนเดียวไหวนะคะ
ถ้าไม่ไหว ผมก็จะรอวันที่เราสองคนจะนั่งกินส้มตำไก่ย่างด้วยกันที่ทางช้างเผือก
คนบ้า พูดอะไรก็ไม่รู้
ผมนะใฝ่ฝันจะพาคุณออกมาดินเนอร์บนวงแหวนดาวเสาร์มานานแล้วล่ะ
ฟังดูโรแมนติกจังเลยนะคะ
แน่นอน เพราะผมรักคุณ ผมไม่ไหวแล้วล่ะ ลาก่อน
เดี๋ยวสิคะโคโบริโคโบริโคโบริอย่าทิ้งฉันไป ฉันยังไม่ได้ถามแล้วส้มตำคุณจะใส่ปลาร้าด้วยหรือเปล่าโกโบริ
คำว่ารักของฉันถึงเธอไม่รับมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ
วันนี้ทุบโรงภาพยนตร์ คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยเนี่ย
ที่เคยได้พบและรักเธอเกินใคร ฉันนั้นก็พร้อมแม้ต้องตายจากไป
ค่ะ ก็ จบลงกันไปแล้วนะคะสำหรับ
ก็เธอคือดวงตะวันในใจฉันเพียงดวงเดียวและจะยังมันคงตราบวันสุดท้า
คู่กรรมแบบเสื่อมๆรอฟังเพลงเพราะๆตอนจบก็แล้วกัน
ย
ขอบคุณทุกท่านที่มาฟังนะคะ
หรือว่าเธอยังคงลังเลอยู่ใช่ไหมคงไม่มีคำใดๆที่ใจจะเรียกร้อง
ก็ไม่ทราบว่าจะหาหรือเปล่าวันนี้ลองพากเป็นอันแรก ก็ หวังว่าจะพบกันใหม่ในผลงานหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
หากว่าเธอเพียงจะเข้าใจ ก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว แค่บอกรัก